ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นผล test นะคะของลูกค้านะคะใน Shopee ชื่อคุณบุ๊กนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Galax นะคะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์หก กิก อี เอ็กซ์ โอ ซี นะคะ เป็นตัวสีขาวนะคะ ตัวสองพัดลม พัดลมใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ ไม่ฝืดนะคะ เรา test ผ่านช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอส เอ็น นะคะ เอส เอ็น ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ นะคะ นี่นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ไม่กระตุกนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูที่การ์ดจอกันต่อค่ะ นี่นะคะ ความร้อนนะคะ เราเททั้งหมดสามรอบนะคะ รอบแรกจะอยู่ที่ความร้อนอยู่ที่หกสิบเอ็ดองศานะคะ รอบที่สองจะอยู่ที่หกสิบห้านะคะ รอบที่สามจะอยู่ที่หกสิบหกนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ